สวีดัสสวัสดีเจ้า ต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า วิดีโอนี้ถ่ายไว้เมินเมินแล้วเจ้า บ่ได้พากย์เสียงเตื้อ ต้อมกึ๊ดใจ๋อยากกิ๋นชาบู อยากกิ๋นแซลมอนเจ้า ทีปก็เลยปามากิ๋นตี้กิ่วนิกุ
วันนี้อยากกิ๋นแซลมอนทุกคน นี่ นี่เนาะ อันนี้เป๋นหนวดหมึกทาโกะ เหมาะมาก กุ้งเผาตั๋วใหญ่ขนาด นี่ ตั๋วเต้าหน้าเลย หน้าใผ
หน้าตั๋ว
เหมาะ นี่ทุกคน จิ้มน้ำจิ้ม เด้งๆ หอยนางรมตั๋วใหญ่มาก ราดน้ำจิ้มเลยทุกคน หอมแดงตามลงไป นี่ พริกเผา บีบมะนาวตามลงไป โอ้
วันนี้ต้อมกิ๋นราคา 500 กว่าบาท แล้วเฮาก็ซื้อหอยนางรมเพิ่มเจ้า ราคาประมาณ 59 บาทเจ้า หอยนางรมตี้นี่สดขนาดเจ้า เฮาจะสั่งมากี่ตั๋วก็ได้ กิ๋นอิ่มแล้วป้อทีปก็ขอตักไอติมมากิ๋นเจ้า ไอติมรสมะนาวของโปรดของเปิ้นเลย กิ๋นของคาวแล้วก็ตบด้วยของหวานเจ้า สละลอยแก้วของโปรด ต่อไปก็จัดมะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงแก้วขมิ้น บอกเลยว่าส้มขนาดทุกคน ทางร้านเปิ้นก็มีน้ำพริกกุยส้มสองแบบ แบบนึ่งเป๋นน้ำป๋าหวาน แหมแบบนึ่งก็เป๋นกะปิเจ้า หลังจากกิ๋นเสร็จแล้วก็ไปซื้อของตี้โฮมโปร ต้อมบ่ได้ถ่ายมาสักกำเจ้า มาถ่ายต๋อนตี้แมคโคร มาซื้อแอปเปิ้ลหื้อแม่เจ้า ต้อมก็อยากกิ๋นแรดิชโตย ทีปก็เลือกแรดิชงามๆ หื้อ แล้วต้อมก็ไปปะมะเขือเทศกินสดเจ้า จะเอามาถ่ายคลิป อีกอย่างตี้ขาดบ่ได้ก็คือมะม่วงส้มเจ้า เอาไปไว้หื้อป้อต๋ำมะม่วง เลือกเอาแก่นตี้ดิบๆ แข็งๆ เน่อ อันนี้คือมะเขือเทศกินสดหน่วยงามๆ เลยเจ้า ของโครงก๋านหลวง ได้มาสามถุง แล้วเฮาก็ลวดไปกีบปีกไก่เจ้า เอาไว้แป๋งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้า ประทีปบอกว่าเฮาแวะโซนเครื่องดื่มกำตั๋ว เปิ้นจะผ่อไวน์ไว้กิ๋นต๋อนสงกรานต์ ปี๋ใหม่เมืองจะจดไวน์เหมาะๆ สักขวดลอ ราคาก็บ่แปงเจ้า มี 200 กว่าบาท 500 กว่าบาท แต่ว่าวันนี้เฮาได้เบียร์ไปหนึ่งขวดเจ้า เก็บของใส่รถแล้วปิ๊กบ้านกั๋นเจ้า ต๋อนตี้ซื้อของตี้โฮมโปรก็คือไปซื้อพัดลม แล้วก็พัดลมติดผนังหื้อแม่เจ้า เอาไว้ไปติดในห้องน้ำ ต๋อนนี้อากาศฮ้อนแล้ว มาแมคโครกำก็ได้ของปิ๊กหลายอย่างเลยเจ้า ส่วนมากจะเป๋นผลไม้เจ้า ผลไม้ตี้ขาดบ่ได้ก็คือแอปเปิลเจ้า กิ๋นแอปเปิลวันละลูกห่างไกลโรคร้ายเจ้า แล้วก็สุดท้ายก็คืออันนี้เลย เบียร์เจ้า ยี่ห้ออะหยังก็บ่ฮู้
ไหนเบียร์ เบียร์หยัง
จ๋ำจื้อบ่ได้
<laughs> ปิ๊กเถิงบ้านก็ปอมืดแล้วเจ้า เฮาก็มาติดพัดลมผนังในห้องน้ำหื้อแม่ต่อเจ้า ช่วงนี้อากาศฮ้อนฮ้อน เข้าห้องน้ำแล้วบ่มีพัดลมนี่จะเป๋นลมเน่อ นอกจากพัดลมแล้ว เฮาก็ยังได้เครื่องกรองอากาศตวยเจ้า ช่วงนี้หมอกควันนักขนาดเลย แหมอย่างนึ่งแม่เอาน้องหมาไปนอนในห้องเจ้า จะได้บ่มีกลิ่นน้องหมา แล้วก็อากาศสดชื่น วันนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย